ครับวันนี้ก็มาดูที่หน้างาน ล่าสุดของผมนะฮะ เป็นงานทำเขื่อน ริมน้ำนะครับ ปัญหาค่อนข้างจะ รุนแรงนะฮะรุนแรงนิดนึงนะฮะสำหรับ บ้านสองหลังของลูกค้าผมนะครับ นะก็จะเห็นว่าดินสไลด์เข้ามาในบ้านค่อนข้างลึกนะหลายเมตรเลยนะ3-4 เมตรเลยนะฮะ นะครับแล้วก็มีเขื่อนเก่านี่คือล้มหมดแล้วนะแล้วก็ของบ้านลูกค้าผมอีกหลังนึงเนี่ยเห็นไหมดินเข้าไปในใต้บ้านเลยอะ ดินไหลจากใต้บ้านออกมาเลยนะฮะ นี่นะครับอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ อันนี้คือแนวเขื่อนเก่านะ กดไม่ลงนะอันนี้ใช้เข็ม12 เมตรนะครับ อันนี้จะเป็น I22 นะครับฝั่งนี้เป็น I22 นะครับและอันนี้เป็น I26 นะครับ ครับก็สำหรับหน้างานนี้นะครับสเปคก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะเป็น I26 ยาว12 เมตรนะครับ กดทุกระยะ1 เมตรนะฮะเห็นไหมฮะทุกระยะ1 เมตรบางอันก็ไม่ถึงเมตรด้วย นะครับ อันนี้จะกดไม่ลงนิดนึงนะ แล้วก็ฝั่งนี้กดลงนะอันนี้เป็น I22 นะครับอันนี้ก็ยาว12 เมตรเหมือนกัน นะครับนี่กดทุกระยะ1 เมตรแล้วก็มีเข็มสเตย์ให้นะฮะ ทุก2 เมตรนะครับโดยเฉลี่ยนะแต่ว่าต้องดูว่าหน้างานกดลงไม่ลงนะถึงที่เห็นข้างในแต่อ่านภาพอาจจะไม่เห็นนะ เข็มสเตย์เนี่ยก็จะดึงนะทุกระยะ2 เมตรนะครับแล้วก็เสียบประมาณเสียบแผ่นเป็นแผ่น3ขาแผ่นชนิดพิเศษนะครับอยู่ที่ 6-7 แผ่นนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นตามนี้นะครับ ครับกดเป็นแนวเรียงสวยเลยนะครับ อันนี้ลองดู นะนี่คือ งานเท่าที่เห็นนี่จะประมาณนี้ ปัญหาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะหน้างานนี้นะปัญหานะค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนขั้นตอนต่อไปนะเราต้องตัดหัวเข็มนะครับตัดหัวเข็มแล้วก็ จะเสียบแผ่นประมาณ 6-7 แผ่นนะสำหรับหน้างานนี้ นะเดี๋ยวลองดูกันว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะวันนี้ก็เรียบร้อยในการกดเข็มแต่ว่าการกดเข็มนี่ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากเหมือนกันเพราะว่าเข็มเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยจะวางไว้ฝั่งตรงข้ามนะจะวางไว้ที่ดินฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะมีรถเครนนะฮะยกเข็มเหยียดลอยมาตรงนี้นะฮะแล้วก็มาประคองตรงฝั่งนี้อีกทีนะแล้วก็ทีมกดเข็มก็จะรอรับเข็มตรงนี้แล้วก็ ห้อยข้ามคลองนะครับเข็มข้ามคลองไปทีละต้นทีละต้นทีละต้น จนกดเสร็จอย่างที่เห็นนี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ยุ่งยากขึ้นแหละแล้วก็ต้นทุนมันก็จะสูงขึ้นเพราะว่าสภาพของหน้างานมันไม่มีที่วางเข็มเลยนะครับ ไม่มีที่วางเข็มหรือกองเข็มได้เลยนะถือว่า สองบ้านลูกค้าผมนี่ค่อนข้างโชคดีที่มีฝั่งตรงข้ามเป็นที่ดินเปล่านะฮะที่ดินว่างเปล่าที่สามารถวางเข็มได้นะครับ ไม่งั้นก็เหนื่อยเลยนะครับทำไม่ได้นะไม่รู้จะวางเข็มตรงไหนแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดนึกภาพเราไม่มีที่ดินเปล่าฝั่งที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะจะไปวางเข็มยังไง <laughs> นะครับทำงานค่อนข้างลำบากนะครับนะ อ่ะนี่ก็คือหน้างานของผมนะตามนี้เลยนะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีปัญหาคล้ายๆแบบนี้นะครับ ติดต่อทีมงานได้นะครับที่เบอร์ 0818690878 นะฮะ 0818690878 นะครับก็ ยินดีรับใช้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ